สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับไม้ต่อเนื่องเลยนะครับกับเชียงใหม่กับรายการข่าวภาคเหนือนะครับในส่วนของภาคเหนือตอนล่างกับ
ค่ะ
NBT North นะครับในวันนี้คุณจินตพรมีประเด็นหลากหลายที่จะต้องนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนอกจากวันที่ 20 ต้องเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะถูกต้องเลยนะคะ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาอย่าลืมแล้วกันค่ะที่สำคัญต้องเน้นย้ำอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการตรวจสอบว่าสิทธิ์ของเราชื่อของเราอยู่คูหาไหนเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด
ครับ ฮะ ครับ
-19 ด้วยการกระจายสิทธิ์ไปตามจุดต่างๆของแต่ละคูหา
ใช่ ครับ ครับ
บางท่านเนี่ยรายชื่ออาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วเพราะฉะนั้นตรวจสอบดีๆด้วยนะคะ
เช็คซิให้ไวนะครับซึ่งในวันนี้เองก็มีข่าวสารมากมายที่สอดคล้องเช่นเดียวกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมมีประเด็นที่มานำเสนอนอกจากที่บอกไปแล้วว่าเรื่องของการตรวจกระเช้าก็ดีอะไรก็ดีนะครับซึ่งในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยเราก็จะนิยมซื้อของฝากไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่เองก็ตามแต่ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องออกมาตรวจกันนะว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าเป็นของที่มีสิ่งต้องห้ามหรือไม่อย่างเช่นสุรายาเมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้นะคะก็เน้นย้ำกันสักนิดนึงละกันก็เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะก็เป็นพวก อาจจะเป็นผลไม้หรือว่าอาจจะเป็นของฝากที่เป็นโอท็อปประจำท้องถิ่นของเราก็ได้นะคะจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นด้วยนะคะว่าในแต่ละพื้นที่มีอะไรดีอะไรเด็ดที่เป็นสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ
ครับ ครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปประเด็นนั้นครับเดี๋ยวผมพาไปเรื่องของภาคการเกษตรก่อนครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับประชุมติดตามดำเนินการแนวคิดขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ทางด้านคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประชุมติดตามการดำเนินงานตามแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับพื้นที่ที่จังหวัดโดยมีคุณศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์สรุปประเด็นปัญหาในพื้นที่เองเนี่ยซึ่งจากการผลการประชุมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันของจังหวัดนครสวรรค์แบ่งเป็น4ด้านครับมีคณะทำงานด้านความมั่นคงคณะทำงานด้านสังคมคณะทำงานด้านเศรษฐกิจและคณะทำงานด้านกิจการพิเศษครับ
ใช่ค่ะจากนั้นท่านก็ได้ลงพื้นที่ที่บึงบรเพชรนะคะเพื่อติดตามความก้าวหน้าในการพัฒนาแหล่งน้ำสำคัญค่ะของจังหวัดนครสวรรค์เองทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยนะคะเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาประเทศตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็วิถีชีวิตใหม่ด้วยค่ะ
นี่คือการขับเคลื่อนของทางด้านภาคของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมค่อนข้างจะนิยมชมชอบท่านรัฐมนตรีท่านนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะอันนี้เราสู่กันฟังเฉยๆตั้งแต่ท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีในการขับเคลื่อนในคราวนี้ภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการผลักดันการแบนสารพิษทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
3-4 ชนิดก็ตามแต่การขับเคลื่อนอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้เกษตรกรนั้นสามารถใช้สายพันธุ์พืชในพื้นถิ่นของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพพร้อมกับพัฒนาสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ให้ดีต่อไปในอนาคตก็จะเป็นผลงานกันต่อไปอันนี้ก็ขอชื่นชมนะฮะเล่าสู่กันฟังเฉยๆครับผม
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะที่สำคัญถึงแม้ท่านจะเป็นผู้หญิงแต่ท่านลุยมากๆนะคะไปเจอในแต่ละสถานที่ท่านก็จะลงพื้นที่เองเดินเองลุยเองไม่ห่วงแบบว่ากลัวว่าแดดจะร้อนไหมหรือจะเปื้อนไหมด้วยอันนี้ก็ชื่นชมจากใจจริงๆนะคะ
ฮะ คนอุทัยธานียิ้มออกเลย